แม่ลาวเลือด บทที่ 61 ในทันทีที่ตระหนักว่าตนกำลังเดินเข้าไปสู่กับที่ฝ่ายตรงกันข้ามกำลังวางดักไว้ชายร่างสูงผิวคล้ำก็รีบควบคุมสติและปรับตนเองทันทีเขาลดความเร็วรถยนต์ลงนำรถเข้าจอดข้างทางด้วยอารมณ์ที่กลับเยือกเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้วดับเครื่องขณะนั้นเสียงพนักงานวิทยุของศูนย์สื่อสารเอ็กซเรย์ก็ดังขึ้น CQ5 จากเอ็กซเรย์ CQ5 จากเอ็กซเรย์ปฏิบัติภารกิจแล้วรายงานผลธนุษผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจเมื่อได้ยินคำสั่งนั้น CQ5 คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซึ่งถืออาวุธหนักและตามปกติจะเพียงแต่เตรียมพร้อมอยู่ในกรณีฉุกเฉินและคับขันโดยไม่ลงมือปฏิบัติงานจนกว่าจะได้รับคำสั่งเพราะความร้ายแรงของอาวุธที่เจ้าหน้าที่ชุดนั้นถืออยู่อาจเป็นอันตรายแก่ผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ได้ธนุษสันนิษฐานว่าลือชาคงจะตัดสินใจให้ใช้อาวุธหนักเพื่อตอบโต้และทำลายเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศเครื่องที่สมหมายขโมยเอาไปใช้ในการโจมตีอาคารนพบุรีเพราะไม่มีทางออกอื่นที่ดีกว่านั้นการยิงของอากาศยานเครื่องนั้นคงจะทำความเสียหายให้แก่เอ็กซเรย์ไม่น้อยและอาจกระทบกระเทือนเป็นอันตรายแก่ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยธนุษเดาว่าลือชาคงได้ประสานงานกับฐานบินเชียงใหม่และได้รับความเห็นชอบแล้ว ชายร่างสูงผิวคล้ำหยิบเครื่องรับส่งวิทยุอีกเครื่องหนึ่งขึ้นมาเปิดและกดปุ่มที่มีตัวอักษรสแกนกำกับอยู่ปุ่มนั้นบังคับกลไกอัตโนมัติภายในเครื่องให้วาดไปตามความถี่ต่างๆที่สถานีอื่นในย่านความถี่นั้นกำลังใช้ออกอากาศอยู่และเมื่อความถี่ใดส่งข้อความออกมาเครื่องรับวิทยุนั้นจะหยุดที่ความถี่นั้นและรับข้อความข่าวสารทันที โดยธนุษไม่ต้องใช้มือหมุนเปลี่ยนความถี่อดีตผู้บังคับการกองกำลังรบนอกแบบนั่งฟังเสียงการติดต่อและรับข่าวทางวิทยุของสถานีทหารและตำรวจอยู่อีกครู่หนึ่ง เมื่อแน่ใจว่ากำลังมีการเคลื่อนกำลังฝ่ายต่างๆเข้าไปยังอาคารนพบุรีเพื่อสนับสนุนสถานีเอ็กซเรย์แล้วธนุษก็เอื้อมมือไปบิดกุญแจรถติดเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำรถแล่นออกไปธนุษไม่เคยไปที่วัดพระธาตุดอยพระการแต่เขาคุ้นเคยกับภูมิประเทศและถนนหนทางในภาคเหนือพอที่จะรู้ว่าอำเภอแม่ทะอยู่ทางตอนใต้ของตัวเมืองลำปางห่างลำปางโดยทางรถยนต์ประมาณ 24 กิโลเมตรและเขาอาจจะไปถึงแม่ทะได้โดยถนนหลายสายทุกสายสภาพดีเขาเลือกใช้ถนนพหลโยธินเพราะเขาศึกษาจากแผนที่แล้วและรู้ว่า เลยทางแยกเข้าอำเภอเกาะคาลงไปประมาณ5หรือ6กิโลเมตรจะมีทางแยกซ้ายที่บ้านสองแควเหนือทางสายนี้แล่นเกือบขนานกันไปกับลำน้ำแม่จางซึ่งต้นน้ำก็คือห้วยแม่ทะ จากแผนที่ธนุษรู้ว่าถ้าเขาแล่นรถไปตามถนนสายนั้นก่อนถึงแม่ทะประมาณ 4-5 กิโลเมตรจะมีทางแยกขวาขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยพระการธนุษไม่ทราบว่าทำไมดอยนั้นจึงมีชื่อน่ากลัวเช่นนั้นแต่เขาหวังว่า จากถนนสายสองแควเหนือกับแม่ทะเขาจะแลเห็นวัดที่ต้องการวัดนั้นเพราะในแผนที่ระบุว่าตรงที่วัดตั้งอยู่เป็นเขาสูงกว่าระดับน้ำทะเล388 เมตร อีกอย่างหนึ่งที่ธนุษไม่รู้ก็คือที่วัดนั้นจะมีพระภิกษุหรือสามเณรอยู่กี่รูปหรือไม่และถ้ามีจะมีพระภิกษุแก้วรวมอยู่ด้วยหรือไม่ ลำเภารู้ว่าเหตุการณ์กำลังวิกฤตอย่างยิ่งแต่หล่อนไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนและอย่างไรเสียงปืนกลที่ได้ยินอยู่ห่างสลับกับเสียงระเบิดเป็นครั้งคราวนั้นแสดงว่ามีการต่อสู้กันแต่นายตำรวจสันติบาลสาวไม่อาจทราบได้ว่าใครกำลังต่อสู้กับใครอยู่หล่อนอยากจะไปที่อาคารนพบุรีเพื่อให้หายสงสัย ว่าวิกฤตการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้นและเป็นไปที่นั่นแต่หล่อนก็ฉลาดพอที่จะไม่ทำเช่นนั้นถ้า20เป็นผู้ก่อเหตุร้ายนั้นคนของสมหมายก็คงจะเกลื่อนบริเวณนั้นและอาจมีบางคนหรือหลายคนที่เคยพบและจำหล่อนได้ทั้งๆที่หล่อนจะได้พยายามปลอมตัวแล้วก็ตาม นายตำรวจสาวออกจากที่พักซึ่งคับแคบและสกปรกแล้วเดินทางไปโดยปราศจากจุดหมายหล่อนแลเห็นริ้วรอยของความตระหนกและความกังวลบนใบหน้าของทุกคนที่หล่อนผ่านและพบ รถยนต์บรรทุกชนิดและขนาดต่างๆที่แล่นไปโดยมีทหารและตำรวจในเครื่องแบบถืออาวุธนั่งอยู่เพียบไม่ทำให้ลำเภาสบายใจขึ้นเลยและเมื่อเห็นรถยนต์หุ้มเกราะติดอาวุธหนักแล่นผ่านไปอีกหลายคันความไม่สบายใจของเด็กสาวก็กลายเป็นความกระวนกระวายที่แทบจะระงับไว้ไม่ได้ลำเภาก้าวพรวดพราดเข้าไปในคอฟฟี่ช็อปแห่งหนึ่งสั่งกาแฟมาดื่มทั้งๆที่หล่อนเกลียดเครื่องดื่มชนิดนั้นเป็นที่สุดลำเภากำลังจะวางถ้วยลงบนจานรองเมื่อชายคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะถัดไปเอ่ยขึ้นเป็นภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงของชาวต่างประเทศที่ไม่มีไทยเจือปนอยู่เลย กาแฟไม่เหมาะสำหรับคลายกังวลหรอกคุณ คุณต้องการบรั่นดีต่างหาก ลำเภาไม่ตอบทันทีแต่ก็ไม่แสดงกิริยาไม่เป็นมิตรหล่อนมองดูชายผู้นั้นและสำรวจด้วยสายตาอย่างรวดเร็วและละเอียดอายุของเขาประมาณ40ปีรูปร่างสันทัด ผิวขาวและสวมเสื้อยืดแบบสปอร์ตสีแดงสดเนื้อดีบอกราคาแพงนุ่งกางเกงขายาวสีขาว เพชรเม็ดเขื่องหัวแหวนที่นิ้วนางขวาของเขาเป็นประกายบาดตาลำเพาแหวนวงนั้นเป็นทองเช่นเดียวกับนาฬิกาข้อมือของเขาเมื่อสำรวจต่อไปลำเพาก็พบทองอีกหลายชิ้นและหลายแห่งในกายของชายผู้นั้นหัวเข็มขัดปากกาที่เหน็บกระเป๋าเสื้อของเขาอยู่และแม้แต่ตัวอักษรพีบนรองเท้าหนังดำแต่ละข้างของเขาถ้าคุณไม่รังเกียจ เขาพูดต่อไปในภาษาเดิมผมอยากจะเชิญคุณดื่มคอนยักของผมซึ่งไม่มีขายในร้านนี้หรือร้านไหนๆก็ตามในเมืองไทยถ้าคุณไม่ไว้ใจผมคุณจะนั่งดื่มอยู่ที่โต๊ะของคุณก็ได้ โดยไม่รอคำตอบหรือปฏิกิริยาอื่นใดจากลำเพาเขาเรียกพนักงานรับใช้เข้ามาแล้วสั่งให้นำแก้วบรันดีมาอีกใบหนึ่งเมื่อได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วเขาเทบรันดีในขวดเจรไนที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเขาลงในถ้วยแก้วใบนั้นแล้วสั่งพนักงานให้นำมาให้ลำเพาเมื่อเห็นเด็กสาวนั่งมองถ้วยแก้วใบนั้นเฉยอยู่โดยไม่มีทีท่าว่าจะแตะต้องเขาจึงพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ยาพิษหรอกนี่ไงผมจะดื่มให้คุณดู เขายกถ้วยของเขาขึ้นจิบแล้ววางถ้วยลง เชื่อผมเถอะมันเป็นยาลดความเครียดได้อย่างเร็วและเชื่อถือได้ด้วย คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเครียด ลำเพาถามและยังไม่ยอมแตะต้องบรันดีถ้วยนั้น เด็กสาวที่เดินทางคนเดียวต้องเผชิญกับอันธพาลหนุ่มถึง2 คนและพักแรมในเกสต์เฮาส์ที่คิดค่าเช่าคืนละ50 บาทถ้าไม่เครียดก็ต้องนับว่าเก่งเหลือเกิน ชายผู้นั้นบอกพลางยิ้ม ลำเพาจ้องมองดูชายผู้นั้นสัญชาตญาณและการฝึกอบรมที่เคยได้รับมาอย่างโชกโชนเตือนให้หล่อนรู้สึกในทันทีว่าอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ตัวแต่การฝึกอบรมนั้นเองที่ทำให้หล่อนเยือกเย็นและพร้อมที่จะเผชิญอันตรายนายร้อยตำรวจเอกสาวแซงขมวดคิ้วแสดงอาการฉงนก่อนที่จะถามออกไปว่า คุณเป็นใครคุณกำลังตามฉันหรือคุณต้องการอะไร เปล่าเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะตามคุณ เขายังไม่หยุดยิ้ม ผมบังเอิญหยุดพักรถใกล้ๆกับรถยนต์ประจำทางคันเล็กที่คุณโดยสารมาเลยได้เห็นการประลองกำลังระหว่างคุณกับเด็กหนุ่ม2 คนนั่นฝีมือของคุณประทับใจผมอย่างยิ่งผมจึงตัดสินใจจะตามมารู้จักคุณผมต้องการมิตรภาพเท่านั้นเอง เขาหยุดพูดแต่ยังไม่ละสายตาจากหล่อนอีกครู่หนึ่งต่อมาเขาจึงพูดเป็นเชิงตัดพ้อว่า คุณยังแคลงใจในเจตนาของผมอยู่อีกหรือ เมื่อเห็นหล่อนสั่นศีรษะเขาก็ถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณทำไมยังไม่ลองชิมบรันดีถ้วยนั้นดูล่ะผมบอกแล้วไงเราจะนั่งอยู่คนละโต๊ะอย่างนี้ต่อไปก็ได้ ลำเพาดูน้ำสีน้ำตาลในถ้วยปากสอบใบนั้นการศึกษาและสมาคมทั้งในและนอกประเทศรวมทั้งการฝึกอบรมของตำรวจสันติบาลและบราโวสอนให้หล่อนรู้จักและเคยทดลองดื่มมาแล้วทุกชนิดทั้งที่เจือและไม่เจือแอลกอฮอล์กลิ่นของคอนยักถ้วยนั้นแสดงว่ามันเป็นเหล้าองุ่นอย่างดีราคาแพงและเช่นเดียวกับสุราชนิดและระดับนั้นคงมีแอลกอฮอล์ปนอยู่ประมาณ 40% ซึ่งจัดว่าแรงและจะต้องดื่มด้วยความระมัดระวังนายร้อยตำรวจเอกสาวตัดสินใจยกถ้วยบรันดีขึ้นจิบ จริงอย่างที่หล่อนคาดคะเนรสของมันนุ่มนวลไม่บาดคออย่างบรันดีอื่นที่หล่อนเคยลิ้มลำเภาเงยหน้าขึ้นยิ้มกับชายผู้นั้นแล้วบอกเขาว่า คุณได้รับอนุญาตให้ร่วมโต๊ะกับฉัน ผมต้องขอสารภาพว่าผมดูคุณผิด ชายผู้นั้นบอกขณะนั่งลงบนเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง ลำเภาได้กลิ่นน้ำหอมของผู้ชายกลุ่นออกมาจากร่างของเขาหล่อนเดาเอาว่าคงจะเป็น after shave lotion หรือน้ำหอมที่ใช้มาหลังจากโกนหนวดแล้วเขาพูดต่อไปโดยไม่รอคำถามจากหล่อนว่า ถ้าเป็นผู้หญิงอื่นเขาจะลุกไปนั่งที่โต๊ะผมแต่นี่คุณอนุญาตให้ผมมานั่งที่โต๊ะคุณคุณเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้ดีคนหนึ่ง ลำเภานิ่งบอกตนเองว่าหล่อนกำลังเผชิญกับผู้ชายที่รอบรู้ช่างสังเกตและอาจจะมีการศึกษาสูงซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่หล่อนจะไว้วางใจได้เสมอไปขณะนั้นเขาควักซองบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าและวางลงตรงหน้าพร้อมด้วยที่จุดบุหรี่อีกครั้งหนึ่งที่หล่อนสังเกตเห็นว่าไลเตอร์อันนั้นทำด้วยทองรูปร่างของมันค่อนข้างจะเบาบาง หล่อนเชื่อว่ามันไม่สามารถจะบรรจุเครื่องทรงวิทยุหรือเครื่องบันทึกเสียงไว้ภายใน ผมชื่อสิวิวงศ์ณแสนหวีเขาบอกชื่อและนามสกุลด้วยสำเนียงไทยอย่างชัดเจน เรียกดิฉันว่าแซนดี้ก็แล้วกัน ลำเภาบอกอย่างไม่ลังเลบราโวตั้งชื่อให้หล่อนไว้หลายชื่อเพื่อใช้ในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆ คุณเป็นคนไทยหรือคะ แม่ผมเป็นคนเชียงใหม่เขายิ้มขณะอธิบายแต่พ่อผมเป็นไตซึ่งคนไทยเรียกว่าไทยใหญ่แม่ผมบอกว่าพ่อมีเชื้อสายเจ้าฟ้าผู้ครองเมืองแสนหวี ฉันไม่ค่อยสันทัดเรื่องเจ้านายในเมืองไทยลำเภาโกหก แต่ฟังจากที่คุณบอกคุณก็เป็นพรินซ์นะสิคะ ถ้าผมยังอยู่ในรัฐฉานผมก็คงเป็นอย่างนั้น เขาพยักหน้า แต่ในเมืองไทยผมเป็นเพียงนายสิวิวงศ์เท่านั้น คนเมืองบางคนเรียกผมว่าเจ้าสิวิวงศ์ซึ่งไม่มีความหมายอะไร ขอโทษคุณละมาจากไหนทีแรกผมเดาว่าคุณเป็นฟิลิปปินส์แต่คุณไม่มีสำเนียง Spanish เลยภาษาอังกฤษของคุณมีสำเนียงอเมริกัน คุณเดาเก่งนี่คะฉันมีเลือดฟิลิปปินส์แต่เรียนหนังสือที่อเมริกา ลำเภารู้ตัวว่าหล่อนกำลังถูกซักประวัติโดยทางอ้อมและวิธีเดียวที่จะเอาตัวรอดโดยเร็วคือต้องกลับเป็นฝ่ายซักเสียเอง คุณอยู่ที่เชียงใหม่หรือว่ามาเที่ยวคะ ผมเป็นคนเชียงใหม่เขาตอบขณะส่งซองบุหรี่ให้หล่อนลำเภาปฏิเสธและออกปากอนุญาตเมื่อเขาขอขณะที่เขาจุดบุหรี่หล่อนมองดูมวลสีดำของบุหรี่ชนิดนั้นทั้งจากซองของมันและจากมวลบุหรี่เองหล่อนรู้ว่ามันคือบุหรี่ยี่ห้อดันฮิลซึ่งมีราคาแพง เขาดูดบุหรี่ครั้งหนึ่งก่อนที่จะบอกต่อไปว่า ผมเป็นนักธุรกิจมีธุรกิจหลายอย่างในเชียงใหม่และในจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือผมมีโรงเลื่อยมีโรงงานแกะสลักไม้มีโรงงานเครื่องเคลือบดินเผามีโรงงานทอผ้าไหมผลิตภัณฑ์ของเราส่วนใหญ่ส่งออกไปขายต่างประเทศ ลำเผาผิวปากเบาๆเพื่อแสดงความทึ่งตามแบบตะวันตก ถ้าคุณสนใจผมยินดีที่จะคุยให้คุณฟังต่อเกี่ยวกับธุรกิจของผมหรือเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่คุณสนใจ เขาเสนอและสรุปดังที่หล่อนคาดคะเน แต่ผมคิดว่าเราควรจะใช้เวลาให้นานกว่านี้ที่อื่นเช่นขณะที่รับประทานอาหารค่ำด้วยกันวันนี้ ลำเผาแสดงอาการลังเลขณะที่มองออกไปภายนอกคอฟฟี่ช็อปแห่งนั้น ถ้าผมเป็นคุณผมจะไม่วิตกกับความวุ่นวายข้างนอกเลยเขายิ้มอย่างปลอบใจ เชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเสมอแต่ไม่เคยกระทบกระเทือนกับชีวิตประจำวันของคนเชียงใหม่เลยเมื่อไม่กี่ปีมานี้คฤหาสน์ของอดีตนายพลก๊กมินตั๋งถูกระเบิดหายไปทั้งหลัง กลางเมืองเชียงใหม่จนเดี๋ยวนี้ก็ยังจับผู้ร้ายไม่ได้แต่เชียงใหม่ก็ไม่สะดุ้งสะเทือนอะไรวันนี้เวลานี้ก็เหมือนกันดูเหมือนตำรวจกำลังจะจับโจรที่พยายามจะเข้าปล้นบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งอยู่เชื่อผมเถอะพอตกค่ำวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นปกติ นี่เสียงปืนก็เงียบไปแล้ว คุณยินดีที่จะเป็นแขกอาหารค่ำของผมวันนี้ไหม บทที่ 62 ธนุษเดินขึ้นไปตามทางลาดชันแคบๆอย่างไม่รีบร้อน การเดินขึ้นและลงเขาเคยเป็นสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติในภารกิจในอดีตจนเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นปกติวิสัยเขาเรียนรู้วิธีวางน้ำหนักตัวที่ถูกต้องจากชาวเขาหลายเผ่าที่เขาเคยร่วมงานด้วยจนกระทั่งเชี่ยวชาญครั้งหนึ่งระหว่างที่ปฏิบัติงานร่วมกับชาวเขาเผ่ามงอยู่ในเวียงเชียงขวางของราชอาณาจักรลาวธนุษแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของชาวเขาเผ่านั้นท่าเดินของเขาเหมือนท่าเดินของม้งเสียจนกระทั่งคณะผู้บังคับบัญชาจากเมืองไทยที่ไปเยือนไม่ยอมเชื่อว่าเขาคือหัวหน้าแดนของกองกำลังนอกแบบของไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นในขณะนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำหยุดมองดูธาตุหรือพระเจดีย์องค์ย่อมๆบนยอดเขาลูกนั้นแล้วก็มองเลยไปยังวิหารเล็กๆที่ตั้งอยู่ถัดจากพระเจดีย์องค์นั้นไปเขาแลไม่เห็นผู้ใดในบริเวณนั้นไม่เห็นแม้แต่มาวัดอันเป็นสัญลักษณ์ของวัดทั่วไปในเมืองไทยธนุษตระหนักในความสงัดและวังเวงที่ปกคลุมบริเวณนั้นอยู่เขาเริ่มคิดว่าการเดินทางของเขาคงไร้ผล พระภิกษุแก้วคงไม่อยู่ที่วัดนั้นเสียแล้วไม่มีวี่แววด้วยว่ามีพระหรือสามเณรหรือบุคคลอื่นใดอยู่ในวัดนั้น อดีตผู้บังคับการกองโจรไทยนอกประเทศยืนนิ่งโดยยังไม่หยุดสำรวจบริเวณวัดพระธาตุดอยพระการต่อไปด้วยสายตาในที่สุดเมื่อไม่เห็นว่ามีอะไรที่ควรทำดีกว่านั้นธนุษก็เดินตรงไปยังวิหารหลังเล็กเขาแลเห็นว่าประตูวิหารเปิดแง้มอยู่แต่ความมืดทำให้เขาไม่สามารถจะแลเห็นภายในได้ธนุษเอามือผลักประตูให้เปิดกว้างออกไปอีกแล้วจึงก้าวเข้าไปข้างในเขาหยุดยืนอยู่กับที่ครู่หนึ่งเพื่อให้ตาคุ้นกับความมืดทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่แจ่มชัดและมีกังวานของผู้ที่มีอำนาจดังออกมาจากในวิหาร ถอดรองเท้าเสียก่อนสิรู้จักแสดงความเคารพเมื่อเข้ามาในปูชนียสถานเสียบ้างธนุษหน้าชาเขาเป็นพุทธศาสนิกชนโดยกำเนิดแต่ไม่ใช่โดยความเชื่อถือและการปฏิบัติตนใจหนึ่งอยากจะยืนอยู่ต่อไปโดยสวมรองเท้าอย่างนั้นและดูว่าเมื่อเขาไม่ยอมถอดรองเท้าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอย่างไรแต่อีกใจหนึ่งก็เตือนว่าเขากำลังหาตัวพระภิกษุแก้วและเจ้าของเสียงนั้นอาจเป็นพระภิกษุรูปนั้นหรืออาจให้ความรู้เขาเกี่ยวกับพระภิกษุแก้วก็ได้การประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์จะไม่เป็นประโยชน์แก่เขาเลยชายร่างสูงผิวคล้ำตัดสินใจถอยออกมานอกวิหารถอดรองเท้าวางไว้ที่ข้างประตูแล้วจึงก้าวข้ามธรณีเข้าไปในวิหารอีกครั้งหนึ่ง กราบพระเป็นหรือเปล่านะ เสียงนั้นถามธนุษอยากจะนึกว่าเจ้าของเสียงตั้งใจจะประชดประชันแต่เขาก็ไม่รู้สึกว่ามีสำเนียงประชดประชันอยู่ในเสียงนั้นเขาเริ่มมองเห็นสีทองของพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่บนชุกชีตรงหน้าอดีตหัวหน้านักรบนอกแบบคุกเข่าลงพนมมือแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ลงบนพื้นธนุษประหลาดใจเมื่อรู้สึกว่าหน้าผากของเขาสัมผัสกับความราบเรียบที่ปราศจากฝุ่นละอองบนพื้นและเมื่อถูฝ่ามือเข้าด้วยกันหลังจากที่กราบครบ3 ครั้งแล้วเขาก็ประหลาดใจอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้พบฝุ่นหยาบบนฝ่ามือของเขาดังที่คาดไว้ ครั้นแล้วเขาจึงเห็นพระภิกษุรูปนั้นจากแสงเทียนที่เพิ่งจะถูกจุดขึ้น เขาบอกไม่ถูกว่าพระภิกษุรูปนั้นอายุมากน้อยแก่หรือหนุ่มเพียงใดรู้แต่ว่าพระรูปนั้นนั่งอยู่ที่เชิงชุกชีในท่าขัดสมาธิมือขวาหงายทับมือซ้ายซึ่งหงายเช่นเดียวกันลำตัวของพระรูปนั้นตรงและนิ่งไม่กระดุกกระดิกโดยไม่ได้ตั้งใจธนุษก้มลงกราบพระรูปนั้นอีก3 ครั้ง มาธุระอะไรหรือโยม เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ไม่ทิ้งกังวานของอำนาจ กระผมมาหาพระชื่อแก้วครับผมธนุษตอบและเชื่อว่าจะต้องได้รับการปฏิเสธรูปใดรูปหนึ่ง ใครใช้ให้โยมมา คำถามนั้นฉับพลันเหมือนกับว่าผู้ถามรู้ประโยคนั้นอยู่แล้ว เพื่อนของกระผมชื่อเกียรติครับผมธนุษตอบโดยไม่รั้งรอเช่นกัน โยมชื่ออะไร คำถามนั้นทำให้ธนุษอึ้งไปครู่หนึ่งเพราะไม่แน่ใจว่าควรจะบอกชื่อไหนในที่สุดเขาตัดสินใจบอกว่าเกียรติเรียกกระผมว่าแดนครับผม ชายในผ้ากาสาวพัสตร์ขยับร่างธนุษเห็นพระรูปนั้นเอื้อมมือไปข้างหลังครู่ต่อมาจึงส่งของอย่างหนึ่งให้เขาธนุษรับมาและรู้สึกว่าของนั้นมีลักษณะยาวประมาณศอกและห่อด้วยผ้า ชายร่างสูงผิวคล้ำยังไม่ทันจะถามพระภิกษุรูปนั้นก็บอกขึ้นก่อนว่า ท่านแก้วไม่อยู่ที่นี่แล้วแต่ก่อนจะไปท่านสั่งเอาไว้ว่าถ้าโยมมาให้มอบของนี้ให้ สิ้นประโยคนั้นพระภิกษุรูปนั้นก็หยุดพูดและหยุดเคลื่อนไหวทันทีธนุษอ้าปากค้างคำถามที่เตรียมไว้ชะงักไม่หลุดออกมานอกปากจากแสงเทียนเขาเลยเห็นพระภิกษุรูปนั้นหลับตาและดูเหมือนจะไม่หายใจ เขานั่งนิ่งจ้องดูพระพุทธรูปนั้นอยู่อีกครู่หนึ่งเมื่อระลึกว่าตนได้สิ่งที่ปรารถนาแล้วและไม่มีประโยชน์ที่จะถามหรืออยู่ต่อไปอีกชายร่างสูงผิวคล้ำจึงก้มลงกราบพระรูปนั้นก่อนที่จะถอยออกมานอกวิหารธนุษทนคอยจนถึงแม้แต่รถยนต์ที่จอดคอยอยู่เบื้องล่างไม่ได้เขารีบแกะผ้าที่ห่อของชิ้นนั้นออกเมื่อแลเห็นชัดว่าเป็นอะไรอดีตหัวหน้านักรบนอกแบบก็ต้องตะลึงภายในห่อผ้านั้นเป็นใบลานปึกหนึ่งลักษณะไม่ผิดกับหนังสือธรรมะ ที่เขาเคยเห็นพระถือเวลาแสดงพระธรรมเทศนาธนุษพลิกใบลานปึกนั้นทีละแผ่นด้วยความงุนงงบนใบลานแต่ละแผ่นมีตัวหนังสือจารึกเอาไว้เป็นพืชแต่ธนุษอ่านไม่ออกเพราะตัวอักษรเหล่านั้นไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาใดอื่นที่เขารู้จักและเคยเรียน อาหารมื้อนั้นเป็นมื้อหนึ่งที่อร่อยที่สุดของลำเภา ชายผู้เป็นเจ้าภาพดูเหมือนจะรู้ว่าควรจะสั่งอะไรจึงจะถูกปากหล่อนนายตำรวจสาวรู้ว่าชายผู้นั้นถ้าไม่ไปมาต่างประเทศอยู่เป็นประจำหรือเติบโตในประเทศตะวันตกก็คงจะมีความรู้เรื่องอาหารฝรั่งเป็นอย่างดีเมื่อเข้าไปและนั่งลงเรียบร้อยแล้วในภัตตาคารแห่งนั้นเขาไม่ได้รีบร้อนสั่งอาหารจากเมนูทันทีแต่ถามหล่อนก่อนว่าจะดื่มอะไรก่อนอาหารเมื่อหล่อนบอกว่าหล่อนต้องการจะดื่มน้ำส้มคั้นเขาก็หัวเราะและอธิบายว่าก่อนการกินอาหารฝรั่งเป็นธรรมเนียมที่ควรจะดื่มเหล้าหรือเบียร์สักเล็กน้อยเพื่อเรียกน้ำย่อยเขาขยันขยอให้หล่อนสั่งค็อกเทลสักชนิดหนึ่ง และลำเภาตัดสินใจที่จะดื่มบลัดดี้แมรี่ส่วนตัวเขาเรียกเชอรี่มาจิบถ้วยหนึ่ง ต่อจากนั้นก็เป็นอาหารฝรั่งมื้อที่หนักและสมบูรณ์ หนุนด้วยไวน์ซึ่งเขาเป็นคนเลือกและชิมก่อนที่จะอนุญาตให้พนักงานรับใช้รินให้ลำเภาเขาออกคำสั่งและแนะนำแม้กระทั่งวิธีย่างเนื้อราวกับว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆแต่หรูหราแห่งนั้นลำเภาสังเกตเห็นว่าเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสั่งเครื่องดื่มและอาหารโดยตลอดและพนักงานรับใช้ในร้านดูเหมือนจะรู้จักเขาดีทุกคนแสดงความพี่นอบพี่เทาเอาใจเขา พอของหวานผ่านไปและเขาเริ่มดื่มกาแฟเขาก็บอกลำเภาด้วยประโยคที่นายตำรวจสันติบาลสาวคาดคะเนอยู่แล้วว่าจะต้องได้ยิน แซนดี้ผมอยากให้คุณย้ายออกมาเสียจากไอ้เกสเฮาส์สับรังเคนั่น แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับดิฉันนี่คะ ลำเภาตอบตามที่ตั้งใจไว้ นอกจากนั้นมันยังเหมาะกับกระเป๋าของดิฉันซะด้วย มันยังไม่มีปัญหาในขณะนี้เขาตะแคงถ้วยกาแฟมองดูน้ำสีน้ำตาลข้างใน แต่มันอาจจะมีปัญหาไม่ช้าก็เร็วคุณก็รู้อยู่ว่าผู้ที่เช่าเกสเฮาส์หลังนั้นมันต่างชั้นกันกับคุณสูบกัญชาเฮโรอีนส่วนเด็กผู้หญิงก็ขายตัวผมนึกไม่ออกว่าคุณจะนอนลงไปได้ยังไงในรังหนูแห่งนั้น คุณรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าฉันต่างชั้นกับคนพวกนั้น ลำเภามองตาเขา ผมรู้ เขาตอบง่ายๆและสั้นๆผมอาจจะเพิ่งพบคุณก็จริงแซนดี้แต่มีอะไรอย่างหนึ่งที่บอกผมว่าคุณไม่ใช่นักท่องเที่ยวราคาถูกอย่างพวกนั้น คำพูดและกริยาท่าทางของคุณมันบ่งว่าคุณเป็นคนมีสกุลรุนชาติ แม้แต่วิธีจับส้อมและมีดของคุณยังแสดงเลยว่าคุณรู้มารยาทในการกินอย่างแท้จริงคุณบอกผมว่าคุณโตในอเมริกาใช่ไหมแต่การใช้มีดใช้ส้อมของคุณเหมือนคนอังกฤษ ลำเภาซ่อนอาการสะดุ้งเอาไว้แต่ไม่สามารถจะอดสะดุ้งใจได้หล่อนตั้งใจไว้แต่แรกว่าเมื่อถึงโต๊ะอาหารหล่อนจะใช้มือขวาถือส้อมและใช้มีดให้น้อยอย่างคนอเมริกันแต่หล่อนเผลอตัวถือส้อมด้วยมือซ้ายและถือมีดด้วยมือขวาแบบผู้ดีอังกฤษซึ่งเป็นผลของการอบรมของครอบครัวชาวเวลที่หล่อนอาศัยอยู่ด้วยระหว่างศึกษาอยู่ในประเทศอังกฤษ ผมมีแฟลตที่ทิ้งว่างอยู่แถวแถววัดอุโมงค์ เขาบอก ผมสร้างเอาไว้เพื่อจะให้น้องๆผมอยู่แต่ปรากฏว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วน้องผมไม่มีใครยอมกลับมาอยู่เมืองไทยทุกคนได้งานดีๆทำอยู่ที่อังกฤษบ้างยุโรปบ้างผมเลยต้องทิ้งมันไว้อย่างนั้นเคยนึกจะให้เขาเช่าแต่ก็เสียดายเพราะผมแต่งเอาไว้อย่างดีถ้าคุณไม่รังเกียจผมอยากจะให้คุณไปพักที่แฟลตนั้น นานเท่าที่คุณต้องการและคุณจะให้ค่าเช่าผมก็ได้ผมคิดเท่ากับไอ้เกสเฮาส์นอสตาของคุณนั่นแหละดูเหมือนจะคืนละ50 บาทไม่ใช่หรือ ลำเภาคิดอย่างรวดเร็วหล่อนไม่ได้มาเชียงใหม่เพื่อมาหาความสนุกสนานเพลิดเพลินแต่หล่อนมาเพื่อจะพบกับธนุช ชายที่หล่อนรักเพื่อจะทำความเข้าใจกับเขาเกี่ยวกับอนาคตของหล่อนและของเขาทั้งเขาและหล่อนกำลังทำงานให้กับบราโวองค์การตอบโต้จารกรรมของรัฐและกำลังเผชิญกับสองศูนย์ซึ่งอาจจะเป็นขบวนการก่อการร้ายหรือมิจฉาชีพชนิดใดชนิดหนึ่งในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนั้นหล่อนควรจะมีอิสรภาพเต็มที่เคลื่อนไหวไปทางใดหรือเมื่อใดก็ได้เมื่อต้องการถ้าหล่อนยอมรับข้อเสนอของเจ้าสิริวงศ์ชายแปลกหน้าผู้นั้นหล่อนอาจจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นหลายเท่าโดยสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายน้อยหรือไม่สิ้นเปลืองเลยแต่เมื่อพิจารณาความเอาใจใส่ที่เขากำลังแสดงกับหล่อนอยู่ในขณะนั้นแล้ว หล่อนอาจจะสูญเสียอิสรภาพที่ต้องการและจำเป็นไปทันที เขาคงจะไม่ยอมห่างหล่อนและคงจะคอยติดตามเอาอกเอาใจปรนนิบัติอีกอย่างหนึ่งที่หล่อนไม่ประสงค์จะให้เกิดขึ้นเป็นอันขาดก็คือเขาอาจจะทราบความจริงในที่สุดว่าหล่อนคือใครและกำลังทำอะไรอยู่ในนครเชียงใหม่ อย่าเลยค่ะเจ้าหล่อนใช้ภาษาอังกฤษเรียกเขาว่า Your Highness และแลเห็นประกายของความพอใจฉายขึ้นในตาของเขา ฉันมาเชียงใหม่ด้วยความอิสระและตั้งใจจะมาใช้มันให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้มากที่สุดฉันไม่ต้องการจะถูกผูกมัดแม้ด้วยความกรุณาของใครคุณคงจะเข้าใจนะฉันเชื่อว่าอายุคุณไม่มากกว่าฉันมากนัก ผมเข้าใจแซนดี้เขาตอบหลังจากที่นิ่งอึ้งไปชั่วครู่ และผมก็ไม่ต้องการจะขัดใจคุณแต่คุณจะให้สัญญากับผมได้ไหมว่าถึงแม้คุณจะยังอยู่ที่นอสตาต่อไปก็ตามคุณจะอนุญาตให้ผมพบคุณและเชิญคุณออกมาอย่างค่ำวันนี้ได้อีก เมื่อฉันว่าง ลำเภาตอบอย่างไม่มีเยื่อใยแต่น้ำเสียงไม่ได้แสดงความเป็นปฏิปักษ์ แน่นอนเมื่อคุณว่าง สิริวงศ์อนุโลมสถานการณ์ในเชียงใหม่ค่ำวันนั้นคลายความตึงเครียดลงอย่างรวดเร็วเหลือเชื่อหนังสือพิมพ์วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เสนอข่าวคล้ายๆกันว่ามีคนร้ายพยายามที่จะปล้นบริษัทลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวล ซึ่งตั้งสำนักงานอยู่บนชั้นบนสุดของอาคารนพบุรีคนร้ายใช้เฮลิคอปเตอร์ที่ขโมยมาจากฐานบินเชียงใหม่เป็นพาหนะในที่สุดเจ้าหน้าที่ทั้งทางฝ่ายทหารและตำรวจใช้กำลังปราบปรามจนราบคาบในการต่อสู้เครื่องบินปีกหมุนของกองทัพอากาศเครื่องนั้นถูกยิงตกเสียหายยับเยินคนร้ายทั้งที่อยู่ในเครื่องบินและบนพื้นดินถูกยิงเสียชีวิตหมดและเหตุการณ์กลับคืนสู่ความเป็นปกติ กำลังทหารและตำรวจถอนตัวกลับที่ตั้งหมดแล้วผู้รู้ข่าวแทบทุกคนมีคำถามที่คล้ายกันบริษัทลานนาอินเตอร์เนชั่นแนลทราเวลมีทรัพย์สินมีค่าอยู่มากมายมหาศาลเพียงใดจึงตกเป็นเป้าของการพยายามปล้นคนร้ายพวกไหนจึงกล้าหาญชาญชัยและสามารถขโมยเฮลิคอปเตอร์ไปจากฐานบินเชียงใหม่ทำไมการปราบปรามโจรผู้ร้ายซึ่งตามปกติเป็นหน้าที่ของตำรวจแต่คราวนี้จึงต้องใช้ทหารสนับสนุนเป็นจำนวนมาก และใช้อาวุธหนักที่ทันสมัยราวกับว่าเป็นการทำสงคราม คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบและก็เช่นเดียวกับคำถามอื่นๆในเมืองไทยที่ไม่มีคำตอบ ในไม่ช้าเสียงถามก็ค่อยๆเบาลงจนกระทั่งเงียบ